สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงหลังการป้องกันแชมป์ของนักมวยไทยของเราเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมามาเก็บตกเล่าสู่กันฟัง กับความคิดเห็นแบบสุดทึ่งของแฟนมวยทั่วโลก หลังจากที่พวกเขาได้เห็นนักมวยไทยเจ้าของฉายาซ้ายดาราอย่างตะวันฉาย สามารถเอาชนะน็อกนักชกสุดแกร่งจากตุรกีอย่าง Jamal Yusupov ได้แบบรวดเร็วเกินคาด จากการเหวี่ยงแข้งฟาดไปที่ขาจนชกต่อไม่ไหวทำให้ตะวันฉายสามารถป้องกันแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทเอาไว้ได้เพียงแค่ในเวลา สี่สิบเก้า วินาทีของยกแรกเท่านั้น พร้อมคว้าเงินค่าตัวพร้อมกับโบนัสเงินรางวัลไปถึงรวมเกือบ หก ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งจากชัยชนะแบบสายฟ้าแลบในไฟต์นี้ ก็ได้ทำให้นักชกไทยของเราได้รับคำชื่นชมจากแฟนมวยจากชาติต่างๆ จากทั่วโลกอย่างมากมาย แม้ว่าจะมีหลายคนที่แอบตัดพ้ออยู่หน่อยครับว่า เป็นไฟต์ที่ไม่สมกับการรอคอยเอาซะเลย เพราะว่าจบลงเร็วเกินไปมาก โดยพวกเขาได้มีคอมเมนต์ถึงไฟต์นี้กันไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยแฟนมวยคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ถึงอาวุธของนักชกไทยแบบสุดทึ่งว่า แค่เตะไปที่ขาของ Jamal เพียงสามครั้งเขาก็ยุบเลย มันช่างเป็นแข้งซ้ายที่ทรงประสิทธิภาพของตะวันฉาย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้แสดงความรู้สึกถึงการชนะน็อกของตะวันฉายว่า นั่นมันเป็นอะไรที่บ้ามากเลยจริงๆ เตะเพียงสามครั้งเพื่อจัดการ monster คนนี้ได้ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงจังหวะชนะน็อกของตะวันฉายในครั้งนี้ว่า Jamal เนี่ยก็ถือว่าเป็นปีศาจเลยนะที่เขาไม่ร่วงลงมากอง แม้ว่าการเตะนั้นมันจะสามารถดับสวิตช์ของร่างกายคุณได้เลย แต่ว่าคนต่อมานี่ได้มาแสดงความข้องใจถึงความปราชัยอย่างรวดเร็วในครั้งนี้ของนักชกชาวตุรกีว่า ขาของ Jamal นั้นได้รับบาดเจ็บอยู่ก่อนแล้วหรือเปล่า ปกติแล้วเนี่ยมันต้องใช้การเตะที่เยอะมากๆเลยนะ ในการที่จะล้มใครสักคนได้ ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่า มันดูเหมือนว่า Yusupov นั้นจะได้รับบาดเจ็บมาอยู่ก่อนแล้ว แต่นี่มันก็คือแข้งซ้ายพิฆาตจากตะวันฉาย แต่อย่างไรก็ตามแฟนมวยคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงเรื่องนี้ว่า บางทีเนี่ยการเตะครั้งนี้มันอาจทำให้เขาเป็นตะคริว ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองว่า มันน่าจะเป็นการทำให้กล้ามเนื้อหยุดการเคลื่อนไหว จากการเตะที่มันตรงเป้าแค่เพียงครั้งเดียว ซึ่งแฟนมวยคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงจังหวะน็อกนี้ไปอีกด้วยว่า นี่มันเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้นะ ถ้าเส้นประสาทมันโดนกระแทกอย่างรุนแรงเพียงพอ เพราะขานั้นมันจะหยุดทำงานไปชั่วขณะในทันที ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องความรุนแรงที่ทำให้เกิดการน็อกกันในไฟต์นี้ว่า คุณสามารถเห็นขาของเขาที่มันเหยียดแข็งทื่อเลย นั่นมันถือเป็นการเตะที่โหดร้ายมาก แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีแฟนมวยคนต่อมาที่ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงการน็อกเอาท์ในไฟต์นี้ในมุมที่ต่างออกไปครับว่า มันเป็นการเตะที่ดูไม่รุนแรงสำหรับผมนะ ใครที่ไม่สามารถต้านทานการตัดล่างแบบนี้ได้ ไม่ควรที่จะได้รับโอกาสได้ขึ้นชิงแชมป์ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการเตะทักทายจากพลังขาซ้ายแค่เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาเองนะ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเชิงตำหนินักชกชาวตุรกีอีกด้วยว่า ผมคิดว่าเขานั้นไม่มีสภาพขาสำหรับการต่อสู้แมตช์หนักๆอย่างมวยไทยเลย นี่มันเหมือนเขาโดนทุบด้วยไม้เบสบอล แต่ว่าจากตรงนี้แฟนมวยคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แย้งว่า นี่มันเป็นการเตะที่โดนไปที่เส้นประสาท คุณคิดว่านักมวยเหล่านี้เขาฝึกกันแค่ไม่กี่สัปดาห์เพื่อมาชกอาชีพกันหรือไง ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า คุณเคยโดนเตะแบบนี้บ้างไหมล่ะ คุณจะไม่สามารถนั่งส้วมหรือว่าเดินขึ้นบันไดได้เป็นสัปดาห์เลยหลังจากการชก ถ้าคุณเจอกับนักชกไทยเนี่ย สิ่งแรกที่พวกเขาจะทำกับนักมวยชาวต่างชาติก็คือการเตะต่ำ เพราะมันเป็นจุดที่นักมวยชาวต่างชาติมักลืมป้องกันตัว แต่ถ้าคุณสามารถป้องกันมันได้สัก สองสาม ครั้ง พวกเขาก็จะหยุดเอง ส่วนแฟนมวยคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงเรื่องนี้ว่า มันยังมีอีกหลายคนเลยนะที่ได้ประเมินพลังการเตะจากแข้งซ้ายของตะวันฉายต่ำเกินไป มันสามารถทำให้เจ็บปวดได้มากเลยล่ะ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงปัจจัยที่นำไปสู่ชัยชนะในรูปแบบนี้ของตะวันฉายว่า นี่มันคือความแม่นยำ พละกำลัง ความรวดเร็วที่มาจากการฝึกซ้อมและก็การเสียสละ เขาทำได้ดีเลย ซึ่งคนต่อมาก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงชัยชนะของเขาด้วยว่า นี่มันเป็นตัวอย่างที่ดีว่าทำไมทุกการโจมตีมันจึงควรเล็งตรงเป้าอย่างสมบูรณ์แบบ และทุกๆการป้องกันมันก็ควรทำในเวลาที่มันเหมาะสม เพราะแม้การโจมตีในจุดที่เล็กที่สุด มันก็จะสามารถนำไปสู่การน็อกเอาท์ได้ ไม่จำเป็นเลยที่ต้องมีการชกหรือการเตะที่มันแฟนซี เหมือนอย่างที่บรูซลีนั้นเคยกล่าวเอาไว้ว่า ผมไม่เกรงกลัวชายที่ฝึกซ้อม หนึ่งหมื่น การเตะในหนึ่งครั้ง แต่ผมเกรงกลัวชายที่ฝึกการเตะเดี่ยว หนึ่งหมื่น ครั้ง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความทึ่งต่อจังหวะการชนะน็อกของตะวันฉายในไฟต์นี้ว่า การเตะแบบนั้นเนี่ยมันน่าจะสามารถหยุดกวางมูสได้เลยด้วยซ้ำ ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า แม้กระทั่งต้นไม้ก็จะไม่สามารถยืนหยัดได้ให้กับพลังการเตะในรูปแบบนี้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเสริมด้วยการให้คำจำกัดความต่อการชนะน็อกในจังหวะนี้ของตะวันฉายว่า นั่นมันถือว่าเป็นการเตะจากนรก ส่วนแฟนมวยคนต่อมานี่ได้มาแสดงความรู้สึกในเชิงประหลาดใจกับการโจมตีของนักชกไทยแบบนี้ว่า เขาสามารถเหวี่ยงแข้งเตะแบบนี้ได้อย่างไรกัน จริงจังเลยนะ ผมต้องการที่จะไปเรียนรู้ แต่ว่าจากตรงนี้แฟนมวยคนต่อมาที่เป็นชาวตุรกีก็ได้มาแสดงมุมมองถึงผลลัพธ์ในไฟต์นี้ว่า Jamal นั้นเพียงแค่โชคไม่ดี เขาจะสามารถกลับมาได้อย่างแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มากล่าวถึงเรื่องนี้ว่า มันไม่มีความบังเอิญหรอก ตะวันฉายเนี่ยแค่เป็นสุดยอดนักชกอย่างแท้จริง เช่นเดียวกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็มองด้วยว่า ตะวันฉายนั้นเป็นนักชกที่มีพรสวรรค์เขาจะต้องกลายเป็นตำนานท่ามกลางตำนาน ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงมวยคู่นี้ที่จบลงอย่างรวดเร็วด้วยความเสียดายว่า ผมหวังมากเลยว่าเราจะได้ดูการรีแมตช์ของมวยคู่นี้กันอีกครั้ง เพราะว่ามันควรที่จะเป็นการต่อสู้ที่น่าสนใจเลย แต่ว่าคนต่อมานั้นกลับได้มองว่า ให้ตะวันฉายนั้นได้เจอกับนักชกในระดับที่มันดีกว่าเถอะ เขามีความยอดเยี่ยมมากเกินไป ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์เสนอแนะว่า เขาควรที่ได้เจอกับสิทธิชัย จิมมี่ หรือว่าซุปเปอร์บอน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาเรียกร้องด้วยว่า One Championship ให้ตะวันฉายนั้นได้เจอกับอาลาซอฟเถอะ ส่วนแฟนมวยคนต่อมานี่ก็ได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมถึงเรื่องคู่ชกในอนาคตของตะวันฉายนี้ด้วยว่า เอาเพชรมรกตหรือว่าแชมป์ชาวไทยคนอื่นๆที่มีอาวุธที่สูสีกับตะวันฉายมาซะเถอะ เราจะได้ดูแมตช์ระดับตำนานกัน รายการวันเนี่ยมักจะยกยอตะวันฉายว่าเป็นนักชกพรสวรรค์แห่งยุค ดังนั้นก็จงอย่าปกป้องเขามากเกินไป ให้เขานั้นได้ดวลกับนักชกไทยระดับแชมป์ซะเถอะ ผมเองก็ชื่นชอบตะวันฉายนะ แต่ผมคิดว่าเขาจะไม่สามารถเติบโตขึ้นมาได้เลย ถ้าเขาเอาแต่ชกกับนักมวยในระดับที่มันไม่ใช่ เอ บวก ส่วนคนต่อมาก็แสดงมุมมองถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ผมนั้นอยากดูตะวันฉายเจอกับซุปเปอร์บอนมาก มันเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่ซุปเปอร์บอนจะข้ามมาสู้ในมวยไทยกับเขา เพราะมันไม่มีใครในรุ่นเฟเธอร์เวทแล้วที่จะสามารถเอาชนะตะวันฉายได้ ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับคนถัดมาที่ก็มองคล้ายๆกันว่า ผมมองไม่เห็นใครเลยที่จะสามารถเอาชนะตะวันฉายในรุ่นน้ำหนักใกล้เคียงกันนี้ได้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาคอมเมนต์เสนอแนะเพิ่มเติมถึงเรื่องคู่ชกของเขาอีกด้วยว่า บางทีเนี่ยตะวันฉายควรที่จะขยับน้ำหนักลงมาเพื่อท้าทายกับน้องโอสักหน่อยนะ มันน่าจะเป็นการประกบคู่ที่มันร้อนแรงเลยล่ะ ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนมวยนานาชาติถึงชัยชนะแบบสายฟ้าแลบในครั้งนี้ของแชมป์โลกชาวไทยอย่างตะวันฉาย ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกัน เป็นควันหลงหลังการป้องกันแชมป์ของเขาในไฟต์นี้ ซึ่งเราก็ต้องรอติดตามดูกันครับว่า คู่ชกในด่านต่อไปในการป้องกันแชมป์โลกมวยไทยของเขา มันจะเป็นใครมาจากไหน จะเป็นชาวไทยหรือว่าต่างชาติ ก็ต้องรอติดตามดูกันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ